ฟอร์ด ปกรณ์ศักดิ์ตอบแล้วปม แพรรี่ไพรวัลย์โพสต์ดราม่าปัญหาชีวิตคู่ ฟอร์ด ปกรณ์ศักดิ์แฟนหนุ่ม แพรรี่ไพรวัลย์ออกโรงขอเคลียร์ปมปัญหาชีวิตคู่ หลังอีกฝ่ายได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความเศร้า รับ มีเรื่องไม่เข้าใจกันแต่กำลังปรับปรุงตัว ประเด็นดราม่าความรักระหว่าง แพรรี่ไพรวัลย์กับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ฟอร์ด ปกรณ์ศักดิ์ ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง หลังจากแพรรี่ได้ออกมาโพสต์ข้อความในลักษณะเป็นห่วงอีกฝ่าย เนื่องจากนิสัยที่เป็นคนใจกว้างและขี้เกรงใจ ต่อมา หนุ่มฟอร์ดก็ได้โพสต์คลิปขณะกำลังลิปซิงค์เพลงดังท่อน ไม่รู้ทำไมเธอกลายเป็นคนที่ใจร้าย จนแฟนๆ ต่างพากันเชื่อมโยงว่าเจ้าตัวหมายถึงใคร ล่าสุด วันที่ 11 ตุลาคม 66 หนุ่มฟอร์ดก็ได้ออกมาเปิดใจ ถึงเรื่องราวดราม่าในมุมของตนเองผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า ฟอร์ดไม่เข้าใจกันนิดหน่อยครับ ฟอร์ดยังปกติครับ เหมือนเดิมขอโทษด้วยครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็ขอโทษที่แพรรี่ด้วยนะ ขณะเดียวกันด้านแพรรี่ไพรวัลย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีชาวเน็ตหลายคนต่างพากันเชื่อมโยงว่า ทั้งคู่ได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเธอบอกว่าถ้าคำว่าเลิกไม่ได้ออกมาจากปากของเธอ แปลว่าข่าวที่นำเสนอไม่ใช่ข้อเท็จจริง รอฟังจากปากของดิฉันก่อนนะคะ หลังวันที่ 16 นี้ดิฉันจะพูดด้วยตัวเองค่ะ ถ้าไม่ลำบากอาจขอให้น้องเขาเข้าไลฟ์ชี้แจงด้วย คือตอนนี้ถ้าดิฉันยังไม่ได้บอกด้วยตัวเองว่า ดิฉันเลิกกับแฟนแล้วแปลว่าที่ข่าวนำเสนอไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะปล.ขอบพระคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจถึงดิฉันนะคะ